จิตใจมันฟุ้งซ่าน มันก็แสดงความจริงให้เราเห็น เมื่อมันฟุ้งไปแล้วมันเกิดยินดียินร้ายมันเกิดสุขเกิดทุกข์มันก็แสดงความจริงให้เรารู้เราเห็น เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นเราจะทำอย่างไรเราจะเอาประโยชน์จากมันได้อย่างไร พระอานนท์ก็ทูลให้พระพุทธเจ้าเทศนา พระองค์ก็เทศนาว่าใจไม่พอใจ ความพอใจคือกามตัณหาความไม่พอใจคือความทุกข์เกิดขึ้นมาในจิตในใจ เมื่อนักปฏิบัติมาตรัสรู้ต่อไปว่าต้องการทุกข์ไม่มีอะไรเกิดก็ บทสำคัญก็คือ
เพราะกับข้าวมันจะกบข้าวในในก้นบาตร ท่านที่มีข้าว ก็ขอให้เหลือนิดเดียว ตักแล้วนะตักไม่ไม่ไม่ได้ เอาวางไว้ใส่ข้าวให้คนมาใส่ข้าวใส่นั้น
เมื่อเรามีศีลห้าก็บริสุทธิ์บริบูรณ์แถมกุศลกำหนดจิตเข้าไปด้วย ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความเป็นมนุษย์
ให้รักษา ให้บุญและจิตผ่องใส เมื่อบาปน้อยลงเราก็ไม่ต้องกลัวตกไปสู่ทุคติบุญมากขึ้นก็ต้องไปสู่ทุคติสูงขึ้นจิตผ่องใสเท่าไรก็จะมีความมั่นใจว่า ไม่ขาดทุนชีวิตแล้วอยู่ก็ดีไปก็ดีแล้วยังไม่หนำซ้ำเราเอาสังบุญไปเองบัตรดีตามท่านบัตรตรงตามศีลธรรมเราบัตรถูกต้องตามเราทำบัตรชอบตามนะ เมื่อมีพุทธคุณทำเรื่องรู้เรื่องแล้ว จิตของเราเนี่ยจะมีเครื่องอยู่ที่มั่นคง และเพื่อไม่ประมาท ต้องตั้งใจรักษากายวาจาตามศีลธรรมท่านถึงห้าถึงแปดหรือจะบวชเป็นสามเณรให้จิตให้ถึงละเอียดเนี่ยรักษาศีลมากเท่าไรเพื่อป้องกันอบายภูมิของเราก็มากนะ แล้วก็เติมเรื่องคุณงามความดี เติมบารมีที่สามารถเติมกุศลทั้งหลายทางตาเนี่ย เพื่อที่จะเป็นคนในบารมีแล้ว สั่งสมเป็นเสบียงชีวิต จะทำให้จิตมีเครื่องอยู่จิตมีความมั่นคงผ่องใส สุดยอดเมื่อถึงที่เราสงก็จะจิตบริสุทธิ์ที่เรียกว่า โดยการที่จะน้อมคำสอนพระเจ้ามา นั่งภาวนา ให้เจริญสติปัฏฐาน ให้เห็น ให้ปล่อยวางในเรื่องของสัตว์สังขารส่วนภายนอก คนเราก็มีการยึดมั่นถือมั่นในเรื่องทรัพย์สินเงินทองญาติมิตรสหายที่เราใจเนี่ย พยายามว่า ลงท้ายเราก็ จากกันในอยู่ ก่อนที่จะมาเจอในโลกนี้ต่างคนต่างอยู่ในภพใดภูมิหนึ่งเกิดมาเจอกันในครอบครัวเดียวกันก็เป็นเพื่อนนักเรียนเพื่อนบ้านแล้วก็เกี่ยวข้องในการสมรสในการหลัง ลงท้ายทุกอย่างอย่างนี้แสดงว่า อย่างยึดมั่นถือมั่นในหลักคนในสิ่งภายนอกหรือสิ่งของภายนอก เมื่อนักภาวนาแก่กล้าแล้วจึงทวนกระแสมา ให้ลดความยึดมั่นถือมั่นในส่วนสังขารภายใน ให้เห็นตามที่ฐานว่า กายกับกายไม่ใช่ตัวตนเราเขา เวทนาจากเวทนาไม่ใช่ตัวเราเขา จิตสักแต่จิตไม่ใช่ บุคคลตัวเราเขาแม้ธรรมะที่ประสบกับเรานะ ก็สักแต่ว่าธรรมะไม่ใช่ตัวตนเขา เมื่อใครเข้าถึงในการทำอย่างนี้แล้ว จึงจะ ลดความยึดมั่นถือมั่นมีหวังจิตจะเจริญขึ้นจนเป็นพระโสดาบัน เธอเรียกว่า เป็นผู้มีความรู้ในใจว่า สิ่งใดที่มันเกิดขึ้นธรรมดา สิ่งนั้นต่อไปธรรมดา จึงลดความยึดมั่นถือมั่นลง ไม่ยึดมั่นในเรื่องกายแล้ว ก็จะไม่สงสัยเรื่องบาปโทษไม่สงสัยในเรื่องของวัตถุต่างๆอะไรเลยเราและคนเราร่วมกัน จงตั้งใจ เป็นความทั้งหลาย พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายต่าง ขอให้มีความสุขความสำราญด้วยอายุวันนะสุขภาระ พร้อมทั้งปฏิภาณพระสมบัติ หาอะไรทั้งหลายผลได้ดีทำจ้องคนเติมเป็นความสำเร็จการเป็น
สาธุ